ก็ไม่เป็นไรเราไม่ห่วงวิชาอยู่แล้ว
สไตล์เราไม่หวงอยู่แล้ว
ผมไปวางไว้เครื่องไหนเนาะ คนละเครื่องหรือเปล่า
บ้านดินมดแดง
บ้านดินมดแดงใช่ไหม
ใช่
บ้านดินมดแดง ชุมชนบ้านดินมดแดง ดิน จังหวัดลพบุรี ไปจังหวัดลพบุรีแล้ว
บ้านดินมดแดงเหรอ
ถ้ามดแดงปกติก็เป็นแมงอะ นี่เขาว่ารูปมดสองตัวด้วย คนสามคนนั่น และมีตุ๊กตา น่าจะเป็นดินนะดินตุ๊กตา
ดินปั้น
ดินปั้น ปั้นดินเหนียวอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ดูก่อนก็จะมีรูปเขาก็จะมีคนอยู่สามคนผู้ชายสอง ผู้หญิงหนึ่งกำลังปั้นดินนะแล้วก็มีเป็นรูปมดสองตัวเป็นคู่เลย
อืม
นี่หลอก เมื่อกี้ก็หลอกเหมือนเราจะเบิ้ลใช่ไหมถ้าเป็นพี่น้องอะ1 2แล้วก็ เล็งไปที่เลขโบราณ411อะไรแบบนี้
ครับ
ก็นี่แหละตัวบนมันถือว่ายากแล้วก็มากลายเป็นพี่น้อง1 2 ถือว่าใกล้เคียงนะ
เขา เบิ้ลแต่มันไปเบิ้ลหัวเนาะ
งวดนี้น่าไม่แน่อาจจะเบิ้ลก็ได้เพราะว่าเขาเด่นอยู่ที่มด เพราะปกติถ้ารูปชุมชนแบบนี้เขาจะมีขวดโหลมาเนาะ
ครับ
งวดนี้ไม่มีนะไม่มีกลมๆนะเป็นตุ๊กตาเนี่ยเราต้องแปลให้ออกว่าคืออะไร
ไหนครับดูหน่อยครับดูดิเผื่อเห็นเออชัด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 อ๋อเป็นตัวนี้ขอบคุณ
ครับหรือเปล่า
FC นะครับ ส่งมาให้ทันขวัญ
เห็นไหมจะมีมดสองตัว
ครับ
มดมีสามขา
มดเป็นแมลงนะ
มัน เป็นแหล่งเขา แบบไหนทำไมมีมดไม่เข้าใจหมู่บ้าน
คืออาจจะปั้นมดเลยเราต้องไปดู search ข้อมูลว่าเขาปั้นดินเผาหรือ
บ้านดินมดแดง
ปั้นดินมดแดงคำว่ามดแดงเป็นมดแดงด้วยสองตัวด้วย
ช่วยกันหา
มดแดงที่เรากินไข่มันนะ มันก็ต้องมีไข่
มันปกติเป็นแมลงคือต้องมี8ขาถ้านับขา
ไม่ แต่เห็นสามเนาะ
ครับ
แต่เขาว่าแค่3นี่เป็นหน้าคิดเดี๋ยวค่อยวิจารณ์กันต่อ
<laughs> คนก็สาม
ใช่
นะบางครั้งบวกเซนไปก็น่าจะทำให้เรามีโชคมีลาภอีก ครับชอบฟังนะป๋องคุยจะ คอย เห็นนะป๋องพูดว่า06ก็เลย ซื้อไว้ไม่ค่อยมีตังค่ะก็ดีจ้ะซื้อไว้ก็ดี เสียดายมากเลยสำหรับบางคนก็ไปคิดมากก็ไม่ได้เนาะ ส่วนมากก็จะแม่นช็อตแรกเนาะเรานะ
ใช่ครับ
โป้งแรกคือแม่นต่อไปก็เหลวแค่เขาลวนเนาะ โป้งแรกส่วนมากจะแม่นนะโป้งแรก ถูก50 บาทจ้ะ โอเคถูกเท่าไหร่ก็ดีหมดเลยจ้ะ นะครับก็ เลิกโม้นะไม่เลิกโม้นะไม่ถูกเลยจ้ะเดี๋ยวขอไล่ดู นะครับรายงานตอนอินฟินิกนะครับ10ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมลุง
มาต่องวดได้แล้ว
หลัก 10คือเขาย้อนกลับมาที่ เลขล่างเหรอ ดูสดๆหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวขอแจมสดๆก่อนนะ
เขาจะหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เมื่อกี้เขาเดินกลับมาที่ โหทำไมเขาทำยากวันนี้500 1500โอ้โหไปยากนะนี่ มันเลขกลับทางเลยนะนี่ เขาทำซ้อนมากนะเดี๋ยวเราขอเวลาคิดหน่อยนะเพราะว่าเลขล่าง เขาทำซ้อนมากซ้อนมาก เลขเป็นเลขตัวเดิมวนอยู่แบบนี้ นี่มีเทคนิคอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกว่าจะเป็นอะไร กับ50แล้วมาออก06โอ้โห เขารับมุกหรือเปล่าตัวต่อไปนะ มี909แล้ว896 896ย้อน6เดี๋ยวต้องหาอีกหน่อย เพราะว่าผมก็เชื่อมศูนย์ได้อยู่เพราะว่าแต่ว่านี่มันเชื่อมมา2งวดเขาจะตัดหรือเปล่าแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวค่อยวิจารณ์ค่อยหาที่เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังคนแล้วก็ไม่เชื่อใครด้วย
ครับ
ก็จะมีจุดดีอยู่ตรงหนึ่งคือถ้าเราไปเชื่อมากเขาก็ลวนนะแล้วก็ไปตามทางของเราเลย
ครับ
เอายังไงเอาอย่างนั้นนะมันจะแม่นกว่าก็
ครับ
เห็นไหมเราก็ภาวนาให้ทุกหวยตัวเลขทุกตัวออก
ใช่ครับ
แต่ว่าบางครั้ง มันจะเป็นผลดีให้ตัวเลขของเรามันจะแม่นนะอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็อยากให้ได้นะมันก็เราก็ไม่รู้อยู่แต่ว่าการคำนวณเราก็มีหลักการของเราอยู่ มันก็พอได้อยู่ก็อยู่ประมาณนี้สำหรับคืออยากช่วยอยู่แต่บางครั้งเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ คือจะมาบีบเอาต้องฟังผมคุยเรื่อยๆ
ครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้ ไม่ถูกเลยลุงไม่ได้กลับ <laughs> งบน้อย
เอาตรงๆนะ
ก็เป็นธรรมดานะชอบตรงๆนะครับ ทุนน้อยอ่ะนะครับ
ทุนน้อยแต่เน้นหนัก <laughs> เอาตรง
เน้นหนักหรือเปล่าไม่รู้ คือมันมีหลายอย่างเนาะ
ๆครับ
ซื้อ60ไม่ได้กลับไม่ได้กลับกันเยอะนะผมสังเกตดูคอมเมนต์ ตอบไลน์มานะอ้าวสายสดเลย รับสดเลยฮัลโหลจ้า
สวัสดีจ้าลุงป๋อง
จ้าว่า
ว่าได้50 บาทจ้า
อ๋อก็เป็นบุญแล้วจ้าเป็นบุญแล้วจ้า
จ้าจ้าตามต่อเรือ
ครับ จ้าจ้าตามต่อกันละ
ไป จ้าขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ครับ
แก้โควิดไปได้นิดหน่อย
จ้าดีแล้วจ้า
อืม
จ้า จ้าจ้าขอบคุณมากมากค่ะลุง
ครับครับผม
อืม
จ้าจ้า
อืมแค่นี้ก็ดีใจเนาะ
แค่นี้ก็ดีใจแล้ว50 บาทก็หลายตังค์เนาะ
โอ้ยบางคนเป็นปีก็ไม่เคยถูกหวยนะ
บางคนก็ไม่ <laughs> เกิดมาก็ไม่เคยถูกหวยก็มีอ่ะ อ๋อได้หนึ่งบางคนก็ได้เป็นร้อยนั่นนะก็ได้เยอะกันเหมือนกันนะ
ตัวเดียวครับ <laughs> คุณ
เออ
อืม
ก็มีตัวเดียวโดดๆเนาะตัวล่าง
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ตัวอื่นก็เป็นตัวรวนตัวอะไรหรือเปล่า ของเขายังไม่ให้เราสองเด้งเขาให้เด้งเดียว
ใช่ อย่างให้เด้งเดียวก่อน
ตัวหัวเราก็ไม่ถูกถูกเลขหนึ่งตัวเดียวอยู่หลักแสน
ใช่ <laughs> อยู่หลักแสนตัวเดียว
เออ
อืม
ตัวหัวได้งวดละตัวนะงวดที่แล้วก็ถูกแปดหลักพันถูกงวดนี้ไปถูกหลักแสน หรือจะเป็นยังไงนะต้องตามต่อ <laughs> วันนี้สีมงคลจะขอบคุณจ่าหลุงป๋องก็เยอะนะ